สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ใน begintogether in kakaocookierun นะครับผม มันก็อยู่ใน1 1 1 1 1 Special Episode 2 ตอนพิเศษหรือเปล่าไม่รู้ช่างเถอะ ว่าแต่ว่าด่านนี้มันเล่นยังไงนะครับเนี่ย ไม่รู้ล่ะทำอะไรได้ สมบัติก็เพียงเท่านี้นะครับผม เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เล่นต่อ ไม่รู้ว่ามันให้ทำอะไรนะครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรนะ วิ่งโดยไม่ชน 14-15 วินะครับผม น่าจะเป็นอะไรประมาณนั้น อย่าชนนะจ๊ะ ยากทนทัวร์นะครับผม ชนได้แล้ว แนวแนว ชนไปรัวๆเลยครับ แต่อย่าชนเกินนะครับ เดี๋ยวไปถึงประตูไม่ได้ ประตูไฟนอล เดี๋ยวเรามาดูในนี้กันนะครับผม ว่ามันเอาอะไรมาขายหวัดดีลุงนกคู่มีอะไรมาขายบ้าง ซื้ออะไรดีครับผม ผมขอเป็นตัวสมบัติก็แล้วกัน แล้วก็เอากุญแจก็แล้วกันนะครับผม เราทำมาสุ่มสมบัติกัน เลือกกล่องเรื่องมาก กะอีกมาแล้วนี่ ได้อะไรครับผม อู้แหวนเพลิง ของคาคาโอนี่ คาคานี่มันมีสิ่งที่ผมไม่มีในไลน์เยอะเลย แหวนเพลิง ไม่มี อันนี้ก็ยังไม่เข้าไทยเลยอีกตัวนี้ไม่ต้องเอาเข้าก็ได้เพราะมันกาก ตัวนี้ไม่มีครัวซองก็ไม่มีนะครับผม งั้นลองเอา ตัวนี้ไปวิ่งดูสิครับ ไม่มีสมรุมสมรัตสมบุมสมบัติอะไรเลยนะครับ เพจนี่ก็จะใช้เป็นตัวอะไรดีครับผมนี่ตัวนี้แหละ ขาดเป็นตัวอะไรดีเอ่ย ขาดไอโอลินก็แล้วกันไม่รู้จะจัดเซตยังไงล่ะ สวัสดีก็เอาเป็น นี่นะครับผม ว่าคนนกบรัมบรา ชม ได้อะไรดีได้แล้วนะครับผม เงา อยากได้มานานละ วิ่งในอับอันนี้นะ คันเล่นไปกลุ่มประกาศ วิ่งใน episode 2ดูนะครับผม นะครับ หายจัว โอ้ เข้าเยอะเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวมน อะไรเนี่ย อันนี้เขาอะไรเนี่ย นี่ครับหัวใจ20เอเชนอัพหมดยัง ฮะ โอ้ น่าจะหมดแล้วนะครับ ไปกันเลย ปล่อยโลมาจัง เราจะใช้พลังแม่เหล็กกากๆนะครับผม เก็บ ต้องเก็บเยลลี่น้ำบริสุทธิ์นะครับ ไม่เก็บไม่ได้ มันให้คะแนนค่อนข้างสูงเลยนะครับผม สไลด์เล่นเลยครับผม อันนี้ก็เปลี่ยนแนวมาเล่นคาเข้าจังบ้างนะครับผม ทิ้งมันไว้เป็นเดือนแล้วเหรอครับ ตั้งแต่คุกกี้ เปปเปอร์มินต์มาก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับผม ไป ชื่อของเปปเปอร์มินต์เต็มๆก็คือเปปเปอร์มินต์แคนดี้นะครับผม แต่ถ้าเป็นชื่อเต็มๆของมันอีกทีจริงๆก็คือ Delicious Peppermint Candy นะครับ ก็คือ Peppermint ลูกอม Peppermint แสนอร่อยนั่นเอง ชื่ออะไรใครเป็นคน แต่งก็ไม่รู้ พอดีแปลมาได้อย่างนั้นนะครับผม No No ชน No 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 hit No hit เก็บให้หมด ถ้าเกิดมีระบบโอนของนี่จะ โอนของของ คาเข้าออกไปของไทยเลยนะครับผม คาเข้าจังกาเกากาเกาคาเข้าช็อก ผมคาดว่าไม่น่าจะ ถึงด่านสุดท้ายนะครับผม ตอนนี้เราก็รอให้เซิร์ฟไทยมีหมาเขียวมาลิกิก๊อกมาก่อนนะครับผม ผมก็จะได้ลองเล่นเซตกระทืบลงดูสักที ชนเลย เอา เตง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 ลืมกดให้ประวานมาเลย เตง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  เจลลี่น้ำบริสุทธิ์หรือเปปเปอร์มินต์เจลลี่นี่ก็ต้องเก็บเอา บับเบียโนออกมาต้องอัพให้มันเต็มแล้วนะครับมันถึงจะออกมา5ดวง เอามาดวงเดียวเอง สไลด์ เก็บสไลด์ ขี่เรามาเอ้ยไม่ใช่ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 ว้าวขวดเลือด1อัน นะครับผม ตอนนี้ Subscribe ปีก็มีประมาณแค่8นะครับ ถ้ามี9ก็จะ ทำการขอบคุณ9 Subscribe นะครับผม เพราะเลข9เป็นเลขมงคลจะทำให้เราก้าวหน้านะครับผม ถือเคล็ด ตึงหนึ่งหนึ่งหนึ่งตึงหนึ่งตึงหนึ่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 งเราต้องเล่นให้กระตุกกระตุกมันก็สนุก ตึงหนึ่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 ง เตรียม เตรียม พอดีแหวนของเรานั้นการชนให้เราแค่ครั้งเดียวนะครับผม และอย่างหนึ่งข้อเสียคือ ไอดีนี้โนน้ำผักแล้วก็โนกระป๋องเขียวนะครับผม แล้วขึ้นครั้งสุดท้ายแล้วเออ จะขึ้นครั้งสุดท้าย เปลี่ยนเสียงเพลงกันบ้างนะครับผม สิ่งที่ต้นกลางตอนนี้คือกระสอบทรายปาปริก้านะครับผม แล้วก็สมบัติกระถางเวทมนต์ทั้งหลายนะครับผมทั้งหลายทั้งแหล่ แต่นี่แน่ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีคำถามให้นะครับผม สำหรับคำถามที่ ท่านผู้ชมตอบมา ก็จะมีประโยชน์ในภายภาคหน้านะครับผมก็คือ ตอนที่กระผมจัดกิจกรรมขอบคุณ จะมาหาว่าใครเป็นคนตอบคำถามได้เยอะที่สุดก็จะได้รับ รางวัลที่เป็นอันเป็นความลับไปนะครับผม สองนิ้ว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 เพื่อความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สิน ไม่น่าเชื่อนะครับว่า เซตเริ่มต้นจะสามารถถึงด่านสุดท้ายด้วยเหรียญ 60,000 และคะแนน 70 ล้านนะครับผม ชนแม่ง ละ10โอ้โห ได้อะไรเอ่ยวิ่งไม่เอาไม่ได้อันนี้ เชื่อไปสกัดถึงจะได้อยู่ก็เถอะ น่าอิจฉา น่าอิจฉามากมาก อยากได้นี่ มีแล้วแต่อัพไม่เต็ม ทำอะไรไปบ้างเอ่ย เกณฑ์ลี่หมี2ชิ้นอะไรไม่รู้ อ่านออกแต่แปลไม่ได้นะครับผม อะไรเนี่ย สี่แควัดสี่แค หมา4ตัวเหรอ4แค เปิดกันเลยได้อะไรเอ่ยแทม มาเอานาฬิกาไม่อยากได้ไม่เอาไม่ ไม่ได้แต่พวกนี้เนี่ย เสือสองกันนะคะ มีแค่30อันเองนะครับผม เดี๋ยวไป50มากเลย จะได้เอาอันนี้ไปเปิดเผื่อโชคดีได้ อะไรนะ ต้องไปไล่เคลียร์ให้ได้2ดาวเกือบทุกด่านแล้วมั้งครับ ไอ้ที่อันนั้นอยู่ไหน นี่สกัดเลยมันได้เยอะนะครับผม ดูได้ครัวซองนี้อ่ะ เยอะน่าดูพอสมควรนะครับผม ฮะนี่คืออะไร ขยะ สำหรับ Begin Together on Kakao Cookie Run นะครับผมก็มีเท่านี้นะครับผม บ๊ายบายอาลุงนกฮูกบ๊ายบายหุกฮูกหุกฮูก